นี่ราคาไม่หนักครับ เบาเบา
วันนี้ก็มีส่งเครื่องซักผ้าโตชิบ้าเครื่องนึงให้ลูกค้าค่ะกำลังจะไปจัดส่งแล้ว
ส่งถึงที่ครับรอแป๊บ รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหา เตรียมพร้อมออกเดินทาง
เคยไปส่งลูกค้าแล้วลืมอุปกรณ์ติดตั้งไหมคะ
เคยมีครับก็เป็นอุปสรรคนิดนึง
แล้วคุณวิรุธแก้ไขปัญหายังไงอะคะ
ไม่ได้ยุ่งยากครับแก้ปัญหาโดยการ กลับมาเอาใหม่ครับ
<laughs> เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ โอ้ย คิดได้ไงคะเนี่ย
ไม่ยุ่งยากเลยก็กลับมาเอาครับ ลูกค้าบางคนก็มีอุปกรณ์ในการติดตั้งลูกค้าบางคนก็ไม่มีครับ ก็ลำบากหน่อย หน่อยนะครับเพราะว่าจะขึ้นทางด่วนครับ
ทำไมคะขึ้นทางด่วนเป็นยังไงคะ
ถ้าเราทำไม่ดีก็จะโดนเจ้าหน้าที่ทางด่วนว่าเอาครับ
<laughs> เคยโดนเขาว่ามาเหรอคะเขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่า ทำอย่างนี้ยังกล้าขึ้นทางด่วนอยู่ครับ
แล้วคุณวิรุธว่ายังไงคะ
ผมไม่พูดอะไรครับ
ได้แต่ยืนยิ้มได้แต่นั่งยิ้ม
ได้แต่นั่งยิ้มครับ
<laughs>
พูดอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาไม่ให้ลงทางด่วนครับ
ผมคิดไม่ทันเพราะผมคิดไม่ทัน
เดี๋ยวเขาไม่ให้ลงทางด่วนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะโดนกักตัวครับ
โอ้ย คนก็ตัวดำเสื้อก็ดำดำไปหมดเลยทีเนี้ย
คนตัวอะไรก็ไม่ได้ของไปกินนะครับ ทำกินเองทุกครั้งครับ
เพราะเพราะเมียไม่ทำให้กิน
ทำยังไม่ทำกิน
<laughs> หนักกว่านั้นคือทำให้เมียกินด้วย
ไม่ทำให้กินครับ ใครมัน
โอ้โห กลัวเมียบอกว่าอร่อยแล้วใช้อีก
อะไรนะครับ
กลัวเมียใช้อีกเหรอคะถ้าทำอร่อย
ก็เป็นประจำอยู่แล้วครับ
<laughs>
ทุกวันนี้ก็สบายหน่อยครับ
ทำไมอะคะ
เสื้อผ้าก็ไม่ต้องซัก รอรีดอย่างเดียวครับ
ปกติ
บางทีก็ไม่ได้รีดครับ
ปกติเสื้อผ้าเมียเป็นคนซักไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่คุณวีรวุฒิซักไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกผมก็ซักมาตลอดครับ แต่พอหลังๆผมไม่ค่อยอยู่บ้านครับ
<laughs>
เมียก็เลยซักเองครับ เพราะผมไปเที่ยวป่าบ่อย
ทำไมถึงชอบ
อีหนูรอครับ
ทำไมถึงชอบไปเข้าป่าบ่อยๆคะ
ไปหาอีหนูครับ
หาอีหนู
ครับ อีหนูรอรอบ่อยเลยครับ ทุกวันนี้อีหนูรอรอบอกว่าทำไมไม่ไปครับ ทุกวันนี้มีกิจการของตัวเองครับก็เลยไม่ได้ไปหาอีหนูครับ ก็เลยขาดช่วงไปนิดนึง
อีหนูนี่ตัวยังไงคะ
อีหนูก็หน้าหวานครับ
บ้านหวานตัวขาวๆเหรอคะ
ครับ บางตัวมันก็มันตัวดำนะครับแต่บางตัวมันก็ตัวขาวครับ
แล้วระหว่าง อีหนูกับอีเมียนี่ใครน่ากินกว่ากันคะ
กินเมียน่ากินครับอีหนูกินกินกินได้ กินได้บางครั้งครับ
ทำไมคะทำไมอีหนูกินได้บ้างคะ
กินได้เวลาเมียไม่อยู่ครับหนู หนูกินได้เวลาเมียไม่อยู่ครับ เวลาเมียอยู่กินไม่ได้ครับ
ทำไมมันกินไม่ได้คะ
เพราะว่าเมียไม่กินด้วยครับ เมียนงเมียน้อยก็ไม่มีหรอกครับผม
มีแต่เมียใหญ่
มีแต่เมียเยอะครับ
<laughs> ระวังโดนบุกไปงานแต่งนะคะ
พูดเล่นครับ
พระเพื่อเจ้าอาวาสนี่ก็ไม่เว้นนะคะ
ตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับคงทางด่วนเขาคงไม่ว่าครับ ถ้าเขาว่าอีกก็คงร้องไห้แล้วครับ นี่ครับสำเร็จ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วครับผมพร้อมส่งครับ ลูกค้ารอแป๊บครับ เดี๋ยวผมไปหา
วันนี้ก็เพิ่งออกกะดึกมาค่ะ ก็เลยซักผ้าทิ้งไว้ ระหว่างไปส่งของให้ลูกค้า พรุ่งนี้เข้ากะเช้าแล้ว ซักไว้ตากแป๊บเดียวตอนเย็นก็ได้รีดไว้ใส่ไปทำงานพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้จะถึงตลาดไทยแล้วครับผม
อ่า อันนี้กำลังจะเดินทางไปส่งของให้ลูกค้านะคะ
อีกหกร้อยเมตร ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปเข้าทางหลัก
ไปส่งของให้ลูกค้าเราก็สวมแมสอยู่ค่ะ สวมแมส
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปเข้าทางหลักแล้วตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขหนึ่ง
ไปส่งของใกล้ๆเราก็สวมแมสค่ะ ป้องกันโควิด
เออมันมีสายนี่อยู่
ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ มาส่งของบ้านลูกค้า ขึ้นทางด่วนมาก็ไม่นานแป๊บนึง เดี๋ยวดูสถานที่ก่อนค่ะว่า ลูกค้าอยากให้ลง ติดตั้งตรงไหน ทางเราได้ขออนุญาตลูกค้าก่อน อ่า ถ่ายทำวิดีโอแล้วนะคะ ดูคนนั้นเขา นี่ลูกค้ามายกของช่วยค่ะ ไปแล้ว
ไฟปลั๊ก ไฟไฟสวิตช์ไม่ใช่ไฟปลั๊ก
ดีใส่ตาไปตาไปไหน
ก็ปลั๊กครับผม
อืม นี่ลูกค้าสะดวกติดไว้ข้างนอกบ้านค่ะ แล้ว ตอนใช้งานก็ผ้าคลุมไว้เอา ต่อสายน้ำทิ้งเรียบร้อยเดี๋ยวต่อปลั๊ก
แล้ว
นี่ค่ะตัวนี้โตชิบ้าเก้าโลโอ้ตัวนี้ใหม่มากลูกค้าได้ไปคุ้มมาก โอ้เฉพาะค่าผ่านทางนี่เฉพาะขามานี่ก็สองสามร้อยแล้ว เดี๋ยวลูกค้าออกไปซื้อปลั๊กมาต่ออีก นี่ก็เป็นสภาพภายในเครื่องนะคะตัวนี้ใหม่มาก ถอดถังอะไรล้างหมดแล้ว อันนี้ช่องใส่ผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ อ่านี่ก็เป็นสาย ต่อน้ำเข้า ตรงนั้นเป็นก๊อกที่ลูกค้าจะต่อพ่วงค่ะ อันนั้นเป็นเครื่องมือ option
ยานั่นแล้วปล่อยผู้ดอกใส่เด้
<laughs> option ของช่างโอ้ขนมาหมดบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
หาภาษา ต่างดาวไม่หาออกเลย
เออ ขอโทษทีน้องว่าไทยบ่แข็ง ก็พ่วงยังไม่ทาเราตัว
ต่อปัก เอาสายในรถนู้นไหม
มาเป็นลูกมือช่างค่ะเขาใช้ให้มาเอา สายน้ำยาวๆ ก็ไม่ เห็นมีสายไหนยาวต่างกันสักเท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าเอาไปให้เขาเลือกเองดีกว่า น่าจะสะดวกเขากว่า เดี๋ยวไม่ถูกใจช่างเดี๋ยวช่างบ่น เธอได้ เออ กลัวไม่ถูกใจช่างให้ช่างเลือกเองเลย
ไม่อยากเป็นเราหา ต้องสบายแต่เป็นหาก็ได้
งานใหญ่
มีกี่ตัว ตัวตัว ถ้ามีก็ดีนะเพราะว่ามันจะได้แน่นหนาอะไร
เรียนค้างอยู่
งานใหญ่ติด ข้างเครื่องซักผ้า ติดไฟด้วย ดีแล้วเครื่องมือมาครบอยู่เนี่ย
เดี๋ยวรอ แล้วแล้วก่อน เออ อืม เอาแปลงที่เราดูอะแหละที่พ่อเขายกให้อะ อ๋อเหรอ งั้นก็ต้องรอ อืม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 งั้นก็รอ เออตามใจพ่อว่าที่บอกพ่อเขาดูให้แล้วอะ
เนี่ย
อืม
เอาเอาลวดไม่พอเลย ลมแรง ก็ลมแรง ดีที่มีลมร้อน ดีที่มันมีลม
เอาไงนะ
ว่าจะต่อนี้ใหม่ตัวหนึ่ง ใช้น้ำปกติ
เออน้ำยาอะไรที่ไหนตัวนี้
อ๋อ ครับ ผง ยาปรับผ้านุ่ม
ใช้ใช้ใช้
อันนี้มันยาปรับผ้านุ่มครับอันนี้ผง ผงผ้าแบบนี้ เดี๋ยวน้ำจะเย็นลงนี่ ตัวนี้
ก็คือเราก็ใช้เอ เป็นน้ำยา
อ๋อถ้าน้ำยาเราใส่ปกติเลยครับถ้าน้ำยาใส่กับผ้าเลยครับเพราะว่าถ้าผงอ่ะมันจะ
ใส่ได้เลย
มีน้ำให้มันนะก่อนมันจะสะอาด
อืมอืมอืมมันไม่ใส่
แต่ถ้าถ้าเป็นน้ำอ่ะสะอาด
อันนี้ใส่ผ้านุ่มกับนั่นไปเลย
ครับใช่ครับผม อันนี้ใส่ผ้านุ่มอย่างเดียว
อืม
ผงเราก็ใส่นี่เลยสบายเลย
ใส่
ครับ
ไอ้น้ำยา
ครับผม ปั่น ปั่นให้มันนั้นสักสองสามครั้งพอละ ให้มันล้างนั้นออกก่อนล้าง พวกเศษอะไรออกก่อนที่ผมล้างไว้ บางทีเราทิ้งไว้นานเขาทิ้งไว้นานเหมือนกันฝุ่นมันนั้นผมล้างออกแล้ว ที่จะกัน ผมก็ซักผ้าผมสองครั้ง อ๋ออันนี้กัน
กันร้อนได้ มาที่แรกว่าจะไว้ในห้องน้ำ
อ๋อ
ในห้องน้ำเนี่ยมันก็จะแคบ
ใช่ครับ อันเนี้ยเหมาะกับนี่แหละ ไอ้พวกที่ ขายตัวเนี้ย ถ้ารู้ว่าพี่ทำทำเกษตรมีต้นไม้อยู่ข้างๆผมให้เอาตัวนั้นมาเนี่ย
อะไรอ๋อ
ต่อ ต่อแป๊บใส่นี้เลยสบายเลย
ไอ้พี่ก็ไม่รู้ก็คุยกับแฟนอยู่ว่าไม่ได้เออ
ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับพวกนี้มันไม่ได้ซักมันร้อนแป๊บหน่อยเดียวมันหอม
ของกิน
ก็ ตอนอันมา มาเป็น มันช่างช่างน้ำหนักว่ามันจะซักเท่าไหร่
ประมวลผลเองเลย
สามสิบห้านาที แต่ว่ามีมีแค่ตัวเดียวสามสิบเก้านาที นะถ้ามีหน่อยเดียวมันก็สามสิบเก้านาทีถ้ามีเยอะหน่อยมันก็ซักนานหน่อย มันประมวลผลตามน้ำหนักผ้า
รวมปัดแห้งแล้วนะ
ครับผม ดีได้รุ่นรุ่นนี้มายังเป็นรุ่นใหม่แล้ว
อืม
อันนี้เขาถลาย เขาไถไปอย่างนี้ ผมเลยนั่นเอาสีมาแล้ว ทำงั้นเกิดสนิมหมดแล้วพวกนี้ ยิ่งอยู่โพสนี่ไม่ต้องห่วง ผมไม่น่าแกะออกเลย น่าจะเอาไว้ เหลือนะครับ น่าจะดีไว้ น่าจะพอดี ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
รีวิวไปติดตั้งเครื่องซักผ้าวันนี้นะคะ
โอ้รู้สึกว่า ไม่คุ้มครับผม
<laughs> แต่ลูกค้าคุ้มกว่า
แต่ลูกค้าคุ้มครับ
เดินเดินสายไฟให้เขาด้วย
ลูกค้าพอใจครับ เดินสายไฟโคตรเหนื่อยเลยครับผม
เดินสายไฟให้อีกจุดหนึ่งใช่ไหมคะ
แถมแถมจุดหนึ่งครับ
เดินเสร็จก็เทสเครื่องซักผ้าต่อด้วย
ใช่ครับผม
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับพระนครครับ
<laughs>
พระนครปทุมธานีครับ
พระนคร พระนครหลวงคลองสาม
กลับบ้านเกิดเมืองนอนแล้วครับ